มันก็แก่ค้อนเนาะ แต่ว่าคันเราไปขายก็กินน่ะสิได้อยู่
แก่อยู่
ไปขายน่ะเรามีน้ำหนัก
แก่
เป็นข้าวได้ครึ่งเม็ด อืม นั่นเรื่องซื่อๆเรื่องบ่มีหยังค่ะเด้ ข้าวก็บ่ได้กินน้ำเป็นแบบนี้
สองให้ตัวนี้น่ะสิได้อยู่นี่มีแต่เสียแต่ให้เทิงนี่แหละ
อืม
ปลายนี่
สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อยามมื้อแลงพี่น้องเนาะ หลังจากเช้าสุภาพไปเวียกมามื้อนี้ฮักก็เห็นหน้าเห็นตากันทุกคนเนาะพี่น้องไปส่งสการ แม่ใหญ่อ่าเพื่อนบ้านก็เสียชีวิตก็พากันไปส่งสการฮักกันแล้วพี่น้อง มื้อเช้านี้ก็อาบน้ำตาลมื้อเช้านี้ เลยออกมานะเกลือเป็ดเกลือไก่เบิ่งงัวแล้วก็ มาเบิ่งเขาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำกันเบิ่งซอยชาวสุปนีนะ มันสิได้กินอยู่บ่พี่น้องเป็นจังซี่ค่ะ มันแก่อยู่ แก่ก็แก่เรื่องแก่เรื่องตาย
เขาขาดคน เขาขาดคนคนขาดสู้
โอ้ยเขาขาดฝนคนขาดสุดแต่งใช่ไหม
แต่งเพลงนะ
เบิดเลยเบิดเลยได้พี่น้องก็สี่ให้
คน บ่เห็นหง
สี่ให้เบิ่งแน่นี่ คันแบบว่ามันความซื่นแน่มันก็สิได้กินนี่แบบนี้แล้วจ้านี่ เป็นอาหารงัวหนูเบิดเลย เออ ตายเบิด เออออกเลย ออกเหลืองแท้ ห้องงามเนาะ ห้องงามบ่ได้ ห้องบ่มีคน เออ มาเบิ่งให้นี่ ก็คือแบบว่าพ้นน่ะมันไม่ได้ตกจักเถื่อเลยได้พี่น้อง โทษ
ว่าเป็นเดือน
เป็นเดือนเลยเด้ คันแบบว่าเดือนละเถื่อสองเถื่อก็จะสิไข่
มัน คนมันหนีไวปีนี้
เบิดเลยพี่น้อง
ปกติมันก็คนนั่นห้ำอยู่สัก
โหมาโพ บ่ได้ตกเลย
โอ้บ่ทางนั้นเพิ่นยัง แถวมันงามเลยเสร็จหมดมันเขียว
ได้ให้นะบ่แม่นหยังดอก แตงโม กินกินจงไว้แม่แน่อย่ากินเบิดผู้เดียวหลายโพดเจ้านะ แม่เอ้ย ดกคักดกแน่พี่น้อง สี่ไห่คือแบบได้ได้บ่ครึ่งซ้ำ ทางนั้นก็แห้งแห้งได้พี่น้องทางนั้นก็เป็นค่อนข้างโนนคือกันไร่ใหญ่ก็หม้องใดมันโนนมันก็ดกเพราะว่าเรา ก็บ่ได้กักน้ำไว้เด้ก็เป่งออกช่วงนั้นช่วงเอาฟางออกนะทางนั้นก็เป่งออกก็พอดีฝนหยุดเลย ดก กินเบิดเลย ไผยัง แพงแม่แพง สบายดีปะลุง สบายดีปะลุง มื้อนี้เพิ่นแพงแม่นะเจ้าบ่กินบ่แม่ว่าซะ อ๋อ แพงก็แพงแต่จงไว้ให้บักหลายๆหนึ่ง พุ่นน่ะ อืม หน่วยละห้าสิบห้าบาทซื้อมาแต่ดอนตาลพุ่นน่ะ แซ่บ หวาน แล้วให้มา โอ้ ป๊าดเบิ่งเพิ่นพากันหิวน้ำพี่น้องเอ้ยผู้เจ้าบ่อยู่ กับป้าอับ ส่งสการแล้วออกมาจึงได้เอาน้ำให้ไก่กินแน่จ้ะ ผู้เจ้าบ่อยู่ไก่ตายหิวน้ำ ป้าอับพากันกินน้ำแซวๆไปเลย <laughs> หิวน้ำ ทางนี้เด้ เป็นอะไรลูกทางนี้ หืม หิวบ่ทางนี้ก็ได้แม่บ่อยู่หิวบ่ หืม แม่บ่อยู่หิวบ่หิวบ่มา ออกจากไข่ได้สามไข่บ่มื้อนี้ ห้าตัวจ้า บรรยากาศยามแลงๆเด้อพี่น้องจ้า ตอนนี้อัน น้าอายเพิ่นกะ กำลังเอาเฟืองลงจากรถค่ะพี่น้อง คือเราไปซื้อเฟืองมา ไปซื้อเฟืองแล้วเราก็ขนมาไว้กองนี้ให้งัวเราพี่น้อง ก็เลยขนสิเฮ็ดเป็นห่านเฟืองอยู่นี้ ไว้ให้งัวกินจ้า ทางหน้าปั่นเขาเลย ปั่นเขาแล้ว หา เพิ่นก็ฮุบลงฮุบลงพี่น้อง ไผปั่นเขาเนาะ จ้า เทพไทยไปใหญ่งัว ไปใหญ่งัวลูก หยุดมันสิถึงแม่นี่ ไปไว้มาแกะงัวไว้ เร็ว แกะเป็นบ่ เออ อย่า มาจับกล้องซะ แม่นี่ลืมขากล้อง
แม่ บักเทิกมันแนมนะใส่กล้อง
อ้ายบ่ อ้ายเทพไทยบ่ ไหน พี่ แอปแอป แอป
แอปตัวไหน
เอาอื่น นี่แอปแอปใส่กล้องทำไมเทพแล้ว สบายดีป้าลุง ไป สบายดีป้าลุงยังอีกอันนี้ สวัสดีป้าลุง สวัสดีป้าลุง แม่ อิ่มได้ได้พอเอ้ย อิ่ม <laughs> เอ้าตื่น <laughs> บักเธอก็ยังตื่นพ่อเอ้ย
มันก็ตื่น
กำลังแอป <laughs> กำลังแอป มาเร็วสบายดีป้าลุงสบายดียามแลงนะป้าลุงมาเห็นไหม สิพาพี่น้องลงเลาะลงไปหลุมพี่น้องแล้วก็ไป ใหญ่งัวเลย เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศ ชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อแลงยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้ออากาศก็ดีอยู่ แต่ว่า อีต้นเขาพี่น้องเอ้ยคือว่าละยามนี้มันเป็นยามของอ่า อันนั้นเนาะพี่น้องยามเกี่ยวข้าวหั้นนะ ฝนบ่ตกก็เหมาะแก่การผู้ผู้ที่เพิ่นจะเกี่ยวข้าว แต่ว่าอีต้นแต่ว่านาผู้ที่ไผที่ว่าใส่ข้าวกลางใส่ข้าวงันเนาะพี่น้อง ก็จะ นี่ก็ท้องแล้วนี่มาน แม่ใหญ่เบิ่งนี่มานี่เร็วๆมานพี่น้องเอ้ย ไปจักเดือนเราไปเบิ่งก่อนพาพี่น้องเบิ่งท้อง ท้องใหญ่แหละ นี่ลูก ไปแปะลุง หวัดดีครับ หวัดดีหวัดดีป้าลุง อันนี้ แม่ แม่แม่ของงัวโตเถิกพี่น้อง แม่ใหญ่ หวัดดี ยามแลงพี่น้อง ให้นี่กะ ให้นี่กะสิเสียแต่เลาะขอกพี่น้องเลาะขอกไปหมองมันแห้งๆเด้อ ให้นี่กะแต่ว่าสนโซนนี้กะบ่ได้เหี่ยวปานใด ก็ถือว่าสิได้สิอันนั้นอยู่สิงามอยู่พี่น้องแต่ว่างัว งัวย่ำพี่น้องเอ้ย คือรู้สึกว่ามันอยากหมุนๆกว่าเก่าว่ามันเป็นจั่งใดนี่ ฮะ คือสีหมุนๆ งัวตัวใดหลุด ได้กินอยู่ลูกหึ ของตีนตัวเองแล้วก็แล้วซาดแล้วบัดนี้เจ็บหูดัง อันนี้ก็จะแทงแทงเข้าให้อันน่ะใหม่ๆพี่น้อง เจ็บหูดัง ไปเหยียบตีนไว้จ้องๆอยู่เบิ่งแน่เพิ่นเหยียบผู้เพิ่นของ <laughs> ผู้เจ้าฮะก็ออกมาเบิ่ง เจ็บบ่ลูกหึเจ็บหูดัง เจ็บดัง เจ็บดัง หึ ถ้าไปหยัง โอเคเด้อพี่น้องเด้อสาวสุนิกะบ่มีหยังหลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่ความคิดฮอดความคิดถึงก็บ่มีแนวให้พี่ให้น้องเบิ่งก็เลย ลงวิถีชีวิตหรือว่า อ่าสาวสุปนีอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเลี้ยงงัวเลี้ยงหมอเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็กำลังลงมาใหญ่งัวเลี้ยงงัวพี่น้องตอนแลงๆ ก็สิเอางัวเข้าคอกเข้าคลังหั้นล่ะเลี้ยงเลี้ยงเลาะไป เราก็จะมาเอางัวแล้วก็เลี้ยงขึ้นไปอั่นเข้าคอกเนาะพี่น้องเนาะ จะอย่าซนเด้อลูกเด้ออย่าเฮียนซนเด้อ ซนอ้ายบ่อยากซนอ้ายเทพไทยบ่หึ เจ้าเด้อ สาวสุปรีกะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจ ขอขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านที่คอยเบิ่งแยงดูแล สาวสุปราณีเด้อพี่น้องเด้อคอย support คอยเป็นห่วงเป็นใย เบิ่งคลิปให้น้องสาวลาวสุปราณีขอบพระคุณ ขอบอกขอบใจเบิด พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีจ้าทุกทุกท่านก็แล้วกันเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย